จูมเพิ่นเนาะ
มีแต่จูมเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ ดอกที่งามแฮง อ้วนเฮ็ดตุปูอยู่จ้ะ
ดอกไม่แต่งามเนาะ
จ้ะ นี่แม่นบ่ ดอกนี้จ้ะ อืม อืมงามไหมจ้ะ ดอกแนมหายากเนาะสี
แกงนี่หวานๆเลยเนาะ
จ้ะ
พี่น้องดอกนี่
ขาลายขาใหญ่จ้ะ ดอกเพิ่นมึงไง เฮ็ดตุปูอยู่เนาะ สวัสดีจ้าก็มาพบพ้อกันอยู่ป่าจ้ะก็พามาหาเบิ่งเห็ดอีกจ้ะไปลุ้นเบิ่งจ้าสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่จ้าไปกันเลยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องกับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับเช้ามื้อนี้สิโชคสิหมานส่ำใดครับพี่น้องเข้ามาฮอดป่าก็สองโมงครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ก็อยู่หมายเก่าครับพี่น้องป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองเดือน พฤศจิกาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับไปครับลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้
ดอกแรกแหกมานจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายเนาะ ป่าดินแห้งอีกแล้วเนาะ สองจูมจ้ะ จูม จูมเพิ่นเนาะ ดอกเพิ่นจ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ ดอกละคำเลยเนาะ ผึ้งขมิ้นจ้ะ
มีแต่จูมเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ ดอกที่งามแฮง ดอกละคำละคำเนาะ เนาะ
กำลังงามครับ สองบ่
สอง ดอกพอดีเนาะ ดอกนี้ อ้วนเฮ็ดตุปุอยู่จ้ะ ดอกเพิ่นจะดำดำเนาะ แนมหายากแหน่จ้ะ แล้วก็ออกห่างๆนำเนาะ ดอกเห็ด ผึ้งมะพร้าวจ้ะ ดอกนี้ บ่เห็นมื้อก่อนจ้ะ จนได้ใหญ่ แต่เฒ่าอยู่เนาะดอกหนึ่ง ผึ้งขาลายอีกจ้ะ กำลังจูมพอดีงามเนาะ
ดอกมีแต่งามเนาะ
จ้ะ
นี่คือ สามดอกครับพี่พี่ ดอกมันดำๆครับเกิดเป็นแปลน
โอ้จักแม่นบ่เห็น จักย่างกายไปแล้วรอบหนึ่ง นี่แม่นบ่ น่ะ ดอกนี้จนบ่ได้ใหญ่ เกิดนำทางสงสัยย่างโซนพู้นเนาะ
ข้างกันซะก่อน
ดอกนี้จ้ะ อืม
ดอกน้อยมันก็มีเลย
ดอกน้อยก็มี อืมงามเลยจ้ะ ดอกแนมหายากเนาะสี
คือจั่งเห็ดผึ้งมื้อนี้ก็พ้อกว่ามื้อนั้นอยู่เนาะ
จ้ะ
คือจั่งเพิ่นเกิดขึ้นมาใหม่อีกครับ มื้อนั้นห่างๆเด้เนาะสกอย
จ้ะ
บ่ค่อยเห็นปานใดครับ นี่คือจั่งเห็นแหน่ครับ เลาะหาไปเรื่อยครับพี่น้อง
จูมเพิ่นอีกจ้ะ แดงหนาจ้ะ ดอกกำลังงามเนาะ ขาวดินจ้ะ ห่มละดอกสองดอกเนาะ แดงหนาจ้ะ ดอกจูมเพิ่นจ้ะ กอแดงจ้ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับ
ห่างๆเนาะเห็ดขาว แม่นบ่บ่แม่น เห็ดขาวดินก็ยังอึดเนาะยามนี้ ผึ้งขมิ้นจ้ะ
เดี๋ยวสักก่อนนั่น
สีชมพูนะ
เป็นผึ้งขมิ้นน้อยเนาะดอกเพิ่นบ่ใหญ่แรงปานใดครับ
จ้ะ หึ
สักก่อน นั่นจงไว้ดอกน้อยๆครับ
ใหญ่เติบแล้วเนาะมื้อนี้ ดอกใหญ่เพิ่นเอาได้บ่นี่
ขึ้นล่า
ขึ้นละ
เห็ดชนิดนี้เพิ่นมักขึ้นล่าเนาะ
จ้ะ อ๋อต้นบานจ้ะ
กอแดงครับ จูมหนึ่งครับ ดอกงาม
ยางสวยจ้ะ
แกงนี่หวานๆเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดบ่ถือฝนครับช่วงนี้ เขาเลาะเบิงเป็น หม่องสุดท้ายครับพี่น้องบัดนี้ ไม้สุดท้ายครับ เลาะเบิงไม้นี่แล้วก็สิได้ออกเมื่อครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ตุนเบิงครับไม้นี่สิได้จักดอกครับ หาเห็ดก็สองสามไม้ครับพี่น้อง ไม้นี่ก็เป็นไม้ที่เป็นหม่องที่สี่ครับ หาเห็ดอยู่สี่จุดครับ สี่จุดสี่หม่อง หม่องนี้เป็นหม่องสุดท้ายครับ อุ้ยพี่น้องดอกนี่
ขาลายขาใหญ่จ้ะ ดอกเพิ่นมึงไง เฮ็ดตุปูอยู่เนาะ ดอกนี้ก็งามคือกันจ้ะ เนาะ ดอกงามนี่เด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวกิ่งกือกินขาเพิ่นไปหน่อยหนึ่ง แดงนะจ้ะ จูงงามอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับนี่ก็เลาะหากลับไปหารถครับ มาเลาะ ไม้นี่ได้เห็ด ห้าดอกครับ ผึ้งขาลาย สามเห็ดแดงหนาสองดอกครับ แต่ละหม่องแต่ละดอนก็ เอาจนว่าครับพี่น้อง นี่ก็เห็ดแดงหนาดอกหนึ่ง เดินทางกลับครับ ป่าเพิ่นก็ ฝนบ่ตกครับพี่น้องป่าแห้ง เริ่มแห้งครับ แต่ว่าเมื่อวานนี่ตกอยู่บ้านครับเมื่อวานอยู่บ้านตกแรงครับ อยู่ป่าบ่ตกครับ เห็ดเพิ่นก็ออกดินแห้งๆครับ บรรยากาศก็ฟ้าครึมๆครับมื้อนี้ บ่แน่อาจสิตกอีกครับรอบบ่าย เมื่อวานนี้ก็ ยามเช้าแดดออกครับ มาตกก็ช่วงบ่ายช่วงเที่ยง พี่น้องตากข้าวเก็บบ่ทันกันแซวครับเมื่อวาน เดี๋ยวไปสรุปจะได้ยอดหมานผลงานอยู่รถพุ่นนะครับ ปิดคลิปกลับบ้านครับบัดนี้ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมาเบิ่งยอดได้ยอดหมานผลงานกันกับซอกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันเลยจ้านี่จ้ะพี่น้องผลงานที่เรามาได้มื้อนี้ก็หมานอยู่เครื่องกระตาเนาะหลักๆเลยก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งขาลายมื้อนี้ก็หลายแต่เป็นดอกจูมเพิ่นเนาะจูมตะออดตะแอะอยู่จ้ะพี่น้องมีแต่ดอกจูมๆงามๆเลยจ้ะก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะเห็ดกอแดงแล้วก็เห็ดแดงนาแล้วก็เป็นเห็ดขาวจ้ะ ช่วงนี้ก็สิประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องเห็ดก็ ก็บ่ถือว่าเกิดใหม่เนาะเพิ่นก็ออกประปรายจ้ะพี่น้องออกมาเรื่อยๆเกิดเป็นบางฮ่มละจ้ะบ่ได้เกิดเบิดทุกฮ่ม บางฮ่มก็มีดอกสองดอกเนาะบางฮ่มก็สี่ห้าดอกจ้ะ ก็แล้วแต่สิย่างไปตามไปพ้อจ้ะพี่น้องก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่จ้ะมื้อนี้
เข้าป่าก็จนสวยเนาะมื้อนี้มาฮอดป่าก็สองโมงน้อยๆครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้บ่หมานครับก็ ยังถือว่าหมานอยู่เนาะเห็ดมื้อนี้เป็นเห็ดดอกน้อยครับพี่น้องเก็บก็บ่ค่อยขึ้นตาเนาะ
จ้า
ผึ้งขาลายนี่มีแต่จุ่มๆครับพี่น้องดอกละคำละคำครับ ดอกรุ่นนี้พอดีแกงครับพี่น้อง ยำกรึบๆครับแกงหลายๆเห็ดครับ หวานจ่วยๆครับเห็ดช่วงนี้ฝนบ่ห่ำเนาะอยู่ป่าแห้งเคิงๆครับพี่น้อง
จ้า
นี่ก็ฟ้าครึ้มอยู่ครับบ่ฮู้ว่าสิตกอยู่ไสครับพี่น้องสิตกอยู่บ้านห้ำเขาหรือสิตกอยู่ป่าครับแต่ว่าเมื่อวานนี่อยู่บ้านแห้งแห้งครับ อยู่ป่ามาเบิ่งแล้วดินแห้งเนาะ
จ้า
นี่แหละครับพี่น้องผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ
เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าคลิปนี้ก็กลับบ้านก่อนจ้าค่อยพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องเป็นเห็ดรวมๆคือเก่าครับ ก็ออกเรื่อยๆครับพี่น้องเห็ด ออกปะปลายออกห่างๆแล้วออกเป็นบางโฮมบางไม้ครับ ออกไปเรื่อยครับแต่ก็ว่าก็ออกบ่หลายครับ มาหาครับพอได้เล็มได้เก็บครับพี่น้องคันฮู้ฮ่มฮู้ไม้ฮู้ได้หลายจุดหลายหม้องครับ อาศัยยามไม่หลายฮ่มครับ ฮ่มละดอกสองดอกเก็บเติมเล็มไปเรื่อยๆครับก็หมานเองครับพี่น้องก็พอได้แกงอยู่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ คลิปหน้าไว้ถ้าดูนำกันใหม่ครับพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแนะนำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ